อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิวทำไข่ดาวนะคะ
ใช่ครับ
อ่า ดูซิว่ามันจะเหมือนจริงหรือเปล่า
ใช่ มันเหมือนจริง
เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกล่องนะคะ ก่อนที่เราจะให้เด็กๆดูนะคะ เรามาแอบแกะกล่องดูก่อน นี่ อันนี้กล่องนี้ซื้อมา สามสิบห้าบาทนะคะ นะคะ นี่ ข้างในมันจะเป็นกระทะค่ะ นี่นะคะ เป็นกระทะแบบนี้
สวย
มีช้อนนะคะ แล้วก็มีไข่ดาว นี่
โอ้
นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย อ้าว วันนี้นะ เดี๋ยวจะมีไข่ดาวมาให้น้องกันกับน้องไบร์ทเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะทีละกล่องน้องกันก่อนเนาะ นะคะ อ่ะ แกะออกมาดูสิคะข้างในมันมีอะไรมั่งเนาะ แกะเลย อ่า แกะพร้อมกัน
นี่
เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเนาะ ยังค่ะ นี้ยังค่ะ เดี๋ยวผู้ใหญ่แกะให้ค่ะ นะคะ
แสนน่ารัก
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เอาช้อน
กินไข่กันเหรอ
เอาช้อนออกก่อนนะคะ
ค่ะ นี่จะเป็นซอสค่ะ
ค่ะ เอาพี่กันเทเลยค่ะ เสียงมันเหมือนไข่ทอดไหมคะ เสียงมันเหมือนไข่ทอดนะนี่
เหมือนจริง
หรือไข่ทอดอะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
แปะเลยอืม
ฟังสิ เสียงมันเหมือนไข่ดาวจริงๆเลยไหม
เออเหมือนเหมือนต้มเลยเหมือนต้มมาก
อยากชิมมากอ่ะอร่อยเปล่า ไม่มีใครชวนเลย
เดี๋ยวหนูชวนค่ะ
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยินอยู่แล้วครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครับ
เหมือนไหม เหมือนไหมคะ
เหมือนอ่ะ
ตรงนี้จบแจกแล้วก็น้ำเพชรด้วย โอ้ มีอีกสีหนึ่งด้วยนะ โอ้โห ไฟเริ่มแรงแล้วใช่ไหม
เริ่มแรงขึ้นแล้วค่ะ
นี่น้องไบร์ทเป็นไง น้ำมันร้อนยัง
ไม่ร้อนแล้วอะ
ไม่ร้อนแล้วใช่ไหม
ไม่ร้อนแล้วเติมร้อนแล้วตอนนี้
อืม น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว
สีสี
น้ำมันเริ่มร้อนแล้วได้ยินไหม
ก็เริ่มร้อนขึ้น
เหมือนไข่ดาวจริงๆเลย กินกันทั้งร้อนๆเลยไหมคะ
กินกระทะร้อนๆเลยค่ะ
อ่าอะไรค่ะ อ่า กระทะร้อนเลยค่ะ อ่า เลยค่ะ ลองสิคะ ลองตัดสิคะ ตัดสิคะ มีมีดตัดด้วยค่ะ
ใช้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แม่
เอาเลยครับ ตัดไข่กันนะ อื ม อืม เอากินเลย กินได้ยังครับ จิ้มสิคะ จิ้มสิคะ โอ้ยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเปิดไปจริงด้วย
ไหนครับ
เฮ้ยมา
อ่า อ่าตักเลยค่ะ ตักเลยค่ะ จิ้มเลยค่ะ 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 เป็นไงอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มันแตกในปากเหรอ ซองนึงนี่คืออะไรนะ ว้าว ซอสมะเขือเทศ อุ๊ย ช็อกโกแลต
แม่ช็อกโกแลตสีแดงแล้วอะค่ะ
อือหือ ของน้องไบร์ท
ก็แล้วเหมือนกัน
อ๋อ เอาเลย กินเลย ชิมหน่อยนะ อืม อร่อยอ่ะ
เพราะเราพิถีพิถันใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต เริ่มตั้งแต่วิธีการปลูกแบบออร์แกนิกไปจนถึงการคัดเลือกผลที่ดีที่สุด จนได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย และพร้อมบำรุงสุขภาพเขา
ขอตัวอร่อยก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ที่บริเวณข้อเข่าจน
ยังเปาะแปะเปาะแปะอยู่เลยนะ
เพราะว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าเอ๋ใส่ส้นสูงนะคะ อาการมันก็ค่อนข้างที่จะเร็ว ทีนี้พอเจ็บมากๆเข้า มันปวดร้าว